สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องซื้อสินค้าซื้อยังไงแล้วได้เงินคืนนะครับ ทุกๆสิบห้าวันเนาะเราก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวสุ่มเข้ามานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นตัวหนังสือชัดเจนเนาะ เราก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วว่าซื้อยังไง ทุกๆสิบห้าวันแล้วได้เงินคืนก็คือ เราทำไว้แบบนี้นะครับ ซื้อของจำเป็นใช้ให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน ซื้อแบบไหนแล้วได้โบนัสทุกๆสิบห้าวันนะครับ เราจะมีตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อชื่อสินค้านะครับ หนึ่งก็คือยาสีฟัน สอง แปรงสีฟัน สาม ครีมอาบน้ำ สี่ แชมพูสระผม ห้า น้ำยาบ้วนปาก หก ผงซักผ้า เจ็ด น้ำยาถูพื้น แปด น้ำยาล้างจานล้างห้องน้ำนะครับ เก้า น้ำยาล้างจาน สิบ โสมกาแฟนะครับ สิบเอ็ด โกโก้นะครับ อ่า ของจำเป็นใช้ในบ้านครัวเรือนของเราเนาะของบริษัทซูเลียน มีเยอะแยะมากมายมีทุกอย่างนะครับ อายกตัวอย่างยาสีฟันหนึ่งหลอด ถ้าเราเป็นสมาชิกนะครับ เราก็จะซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเนาะแล้วก็บริษัทก็จะเก็บแต้มให้เราเห็นไหมครับ มีคะแนนนะครับ สินค้าหนึ่งตัวจะมีคะแนนขอยาสีฟันหน่อยครับ อ่า ยาสีฟันนะครับ หนึ่งตัวนะครับ มีคะแนนนะครับ บริษัทจะเก็บคะแนนให้เราเนาะ อันนี้ก็คือยาสีฟันสมายออนของบริษัทซูเลียนนะครับ ราคาข้างกล่องนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ราคาขายข้างกล่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เราก็จะไล่กำไรข้างกล่อง ยี่สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ สิบ คะแนน บริษัทก็จะเก็บให้เรา ที่เป็นสีม่วงๆนะครับ จะเก็บสะสมสะสมไว้ครบ สิบห้า วัน ถ้าเราซื้อของครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน บริษัทก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเราทันทีนะครับ อ่า แล้วแต่เราเนาะจะอยู่ จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะมี นี่นะครับ มันจะมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมครับ อ่า วันนี้เราก็ทดลองเนาะสร้างกล้อง เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเราอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็จะโอนเข้าบัญชีเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ถ้าเราอยู่ที่ แปด ก็จะโอนจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ต้องสะสมนะครับ อันนี้ก็วิธี ซื้อสินค้าแล้วได้เงินคืนนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเราซื้อของประมาณนี้เนาะซื้อตามอันนี้เราก็จะได้คะแนนขนาดนี้ แล้วก็ได้กำไรนะครับ ข้างกล่อง สามร้อยห้าสิบสาม บาท แล้วก็ได้คะแนนจากบริษัทอีก นะครับ ได้หลายต่อนะครับ ได้คะแนนจากบริษัท แล้วบริษัทก็จะโอนเงินให้กับเรานะครับ อันนี้ก็คือวิธีกำไร ซื้อสินค้ายังไงแล้วได้เงินคืนนะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ